ค่ะเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือการสวมใส่หน้ากากก่อนออกจากบ้านนั่นเองค่ะ และสิ่งที่มิ้นเลือกนะคะ นั่นก็คือ Medtex ค่ะ เขาเป็นหน้ากากผ้า M5 ประกอบด้วยผ้า 3 ชั้นนะคะ มีคุณสมบัติสะท้อนน้ำนะคะ แล้วก็ต้านแบคทีเรียนะคะ ผ้าของเขาเนี่ยทำมาจาก Tencel นะคะ ที่ซึมซับน้ำได้ดีเยี่ยม และขั้นตอนนี้นะคะ คือการปรับกระชับของใบหูของเรานะคะ คนที่เจ็บหูบ่อยๆเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะคะ และยังสามารถปรับความกระชับของลำคอได้ด้วย ผ้าด้านในจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ป้องกันการเลอะของเมคอัพนะคะ และมีช่องใส่ฟิลเตอร์นะคะ แผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ใส่กันให้ดูเลยนะคะ สามารถนะคะ ปรับระดับนะคะ ความกระชับของใบหูแบบนี้ได้เลยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ และถ้ายังไม่กระชับนะคะ ก็ยังสามารถปรับระดับตรงลำคอได้ด้วยค่ะ บอกเลยนะคะว่าเขาเป็นนวัตกรรมหน้ากากผ้าที่ออกแบบให้ปรับการใช้งานได้หลากหลายมากที่สุดเลยค่ะ และสีของเขาก็จะมีหลายสีมากๆเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสายแฟชั่นนะคะ ต้องมีนะคะ เพราะว่าเขามีสีสันที่สวยและน่ารักมากๆนะคะ สามารถเปลี่ยนใส่ในทุกๆวันได้เลยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ต้องรีบไปจัดกันแล้วนะคะ